สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชม Preammy Makeup ทุกๆท่านนะคะสำหรับวันนี้เราจะมารีวิวเครื่องสำอางแบรนด์สัญชาติจีนกันค่ะ ซึ่งแบรนด์นี้นะคะจะมีอยู่ในทั้ง Shopee และ Lazada นะคะ เป็น Official ของเขาเลยนะคะ ใครสนใจก็สามารถเข้าไปดูได้นะคะ บอกเลยว่าโหเขามีแบบ เครื่องสำอางแบบครบวงจรจริงๆนะเพื่อนๆ คืออยากได้อะไรคือไปดูได้เลยนะคะ แล้วก็มีสีให้เลือกหลากหลายนะคะ ที่สำคัญราคาดีมากนะคะ ดีมากนะคะ บางชิ้นเปรมมี่เห็นแบบหลักสิบอะคือสิบกว่าบาท ยี่สิบกว่าบาท สามสิบกว่าบาท คือแบบเฮ้ย คือ ยังไม่เคยลองนะคะ ยังไม่เคยลองเครื่องสำอางที่แบบเฮ้ยราคามันประมาณแบบ เนี่ยประมาณเนี้ยยี่สิบสามสิบอะเพื่อนๆ เออนึกออกไหมเวลาเราซื้อแบบ เออ เครื่องสำอางที่อยู่ในเอ่อ drugstore นะคะ มันก็ ราคาก็น่าจะหลักร้อยแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย เออ แต่วันเนี้ยเปรมี่น่ะสั่งมาแบบว่าให้มันครบนะคะ สวยครบจบไปเลยไม่เกิน หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะเพื่อนๆ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ แต่ถ้าใครแบบว่าไม่ต้องซื้อแบบเป็นเซตแบบจัดชุดใหญ่มาก็ได้นะคะ เพื่อนๆแบบอยากได้อะไรเป็นชิ้นๆก็ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ คือมีให้เลือกหลายราคามากเลยนะคะ ลองไปดูได้ แต่ถ้าเอาแบบเซตคุ้มๆแบบสวยครบจบเลยก็อาจจะอยู่ประมาณร้อยกลางๆนะคะ ถึงร้อยปลายๆ คือแบบถูกมากนะคะ แน่นอนค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงแบรนด์นี้กันนะคะ เพื่อนๆอาจจะเห็นเขาเด้งขึ้นตามฟีดใน Facebook บ้างแล้วนะคะ จริงๆเนี่ยเปรมี่ซื้อมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะ ประมาณปลายปีมั้ง <laughs> ซื้อปีที่แล้วรีวิวปีนี้ได้เวลา เออ คือซื้อแบบแบบจนลืมอ่ะลืมนะคะ เปรมี่จะมาพูดถึงแบรนด์นี้ค่ะ Pinkflash นั่นเองนะคะโหเขาแบบ มีสีแพคเกจจง packaging ไม่ได้ไก่กาอาราเร่นะจ๊ะเพื่อนๆ โอ้ มาแบบน่ารักกรุบกรุบนะคะโหแบ๊วแบ๊วเลยนะคะ Pinkflash นะคะ Pinkflash อ่า แล้วก็เขาก็จะมีวันผลิตวัน expire อะไรให้เราหมดนะคะ ดีนะเนี่ยเปรมี่ <laughs> ซื้อแล้วลืมรีวิวนะคะ คือซื้อไว้นานแล้วหลายเดือนนะคะ แต่อันนี้ expire ประมาณปลายปี สองพันยี่สิบสี่ เลยนะคะ ปลายปี สองพันยี่สิบสี่ ก็อีกนานเนาะโอ้ เราได้ลิปสติกนะคะ ลิปสติกมาอีกสองแท่งนะคะ สองแท่ง ว้า ดูสีสิ ไม่ธรรมดาใช่ไหม ส ย นะคะ เดี๋ยวเรามาลองสวัสดกันดูนะคะ จะได้เบอร์นะคะ นี้มันอยู่ในเซตนะ ได้เบอร์ ศูนย์สี่ เอ็น ศูนย์หก มานะคะ เอ็น ศูนย์หก กับ โอ ศูนย์สี่ นะคะ เขาบอกว่าเป็น melting matte lip cream อ่า melting matte lip cream นะ แป้งอะไรเนี่ย lasting matte press powder นะคะ เหมือนเป็นแป้งอัดแข็งนะคะ เนื้อก็น่าจะแมตต์หน่อยนะคะ สีนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเข้ากับหน้าของเราได้หรือเปล่านะคะ โอเค อย่างน้อยก็ได้แป้งมาแล้วหนึ่งนะคะ อ่าฮะ โอเค นี่คือเบอร์ หนึ่งหนึ่งหนึ่งตองหนึ่ง ใช่ไหม อ่า ทุกชิ้นนี่ก็หมดอายุนู่นเลยปลายปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ล็อตเดียวกันนะคะ โอ้โห ได้แป้งมาตลับก็ ก็ขนาดกำลังน่าพกพาเลยนะ แต่มันก็ไม่ได้มีแบบ ไม่ได้มีพัฟอะไรมาให้นะคะ ไม่มีพัฟมีแปรงอะไรด้วย นะคะ โอเค ยังไม่หมดเท่านั้นค่ะ เราได้อะไรมาอีกเนี่ย ยังไม่หมดอีกเหรอ เราได้ ติ๊ง นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นเจ้าตัว ชีคนะคะ ชีค ชีค เอาไว้ปัดแก้ม เบอร์ที่ได้มานี้น่าจะอยู่ตรงนี้นะ ศูนย์ศูนย์สี่ นะ นี่ โอเค แล้วก็นะคะ แล้วก็ ยังไม่หมดเท่านั้นค่ะ สิ่งที่เราจะขาดไม่ได้ Natural Brow นะคะ Waterproof Auto Eyebrow Pencil นะคะ เราต้องมีดินสอเขียนคิ้วค่ะ เพราะว่าเป็นมี่ไม่มีคิ้วนะคะ <laughs> ขาดไม่ได้เลยสิ่งนี้มันต้องมาค่ะ ดินสอเขียนคิ้ว และ สุดท้ายค่ะ สุดท้ายนะคะก็คือ eyeliner <laughs> Black นะคะ สี black นะคะ Lock All Day Eyeliner เบอร์ ศูนย์หนึ่ง Black นะคะ ว้า สวยครบจบไม่เกิน หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า สวยไหมเดี๋ยวมาดูกัน เพื่อนๆเห็นแล้วใช่ไหม คือเขาให้ของมาเยอะมากจริงๆอะ คือแบบในราคาไม่เกิน หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า คือได้ขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ย คือ โอ้ นี่นะคะ นี่นะคะ โอ้ว้าว ติดพับขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะเพื่อนๆ อ่ะ ปัดกันเลย มันก็ เบาๆนะคะ เบาๆ จริงแป้งเขามีสีไหม อันนี้ด้วยแปรงนะคะ เดี๋ยวดูพัฟกันมั่ง ลงพับนะคะ อืม เออ ลงพับนี่แบบ มันก็จะดูแน่นกว่าแปรงอยู่แล้วนะคะเพื่อนๆ เออ ใช้พับดีกว่าเนาะ ดูสิ นวลผ่องขึ้นมาเลย เออ ใช้พับดีกว่า เฮ้ยเขาปิดร่องรอยอารยธรรมได้อยู่นะดูสิ กระมันจางลงเห็นไหมเออ ใช้พับดีกว่านะเพื่อนๆเบมี่จะบอกแต่ถ้าแบบ เราลงคูชง cushion นะคะหรือว่าลงรองพื้นก็ ใช้แปรงก็ดีนะ มันจะได้แบบดู เซตด้วยแป้งเบาๆนะคะ มาดูงานคิ้วกันบ้างนะจ๊ะสิ่งนี้สำคัญกับชีวิตฉันเหลือเกิน
สีติดดีไหมสีโอเคเลยนะคะ Natural Brown มันออกน้ำตาลอ่อนๆนะเพื่อนๆใครสีผมแบบ สีทำสีอ่อนมาเนี่ยก็ใช้สีนี้ได้นะคะ
อืมโอเค จบละงานคิ้วฉัน สี natural brown นะคะ natural brown อ่ะเปรมี่ว่านะคะอันเนี้ย มันน่าจะใช้ highlight contour ได้นะ อันนี้ก็น่าจะไว้ปัดแก้มได้ด้วยนะคะอันนี้ก็จะเป็น ตัว eye shadow นะคะโอ้ palette เดียวคือแบบเออจริงๆมันจบจริงๆนะจริงๆไม่ต้องมีอันนี้ก็ได้นะแต่แบบ เออมันอาจจะอยู่ในเซตเนาะเออ ก็เหมือนได้แถมมาอีกสีนึงนะอะ อ่ะเดี๋ยวเรามาลองเล่น palette นี้กันดูนะคะ เดี๋ยวเราเล่นสีส้มนี้ก่อนนะคะดูซิว่าสีเขาติดดีไหมเนาะเออดูอย่างนี้มันก็แบบ ติดแปรงมาดีเหมือนกันนะ ลองน้ำตาลตัวนี้ดูบ้างเนาะนี่ shimmer หน่อยๆนะคะ อย่าลืมลงขอบตาล่างด้วยนะคะสีส้มเมื่อกี้นะเพื่อนๆ เป็นน้ำตาลที่ ที่มันควรจะเป็นน้ำตาลเข้มแต่เปมี่มันไม่ค่อยออก <laughs> จริงๆนะเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวแตะ shimmer สักหน่อยหนึ่งนะคะเจ้าตัวนี้เนี่ย อ่าติดอยู่ติดอยู่เออมันควรจะเป็นน้ำตาลเข้มใช่ไหมเพื่อนดูจากตรงนี้นะ แต่เปมี่แบบทาทบหลายรอบเหมือนกันกว่าจะได้เข้มขนาดนี้นะเพื่อนเหมือนมันมันไม่ค่อยออกสีเท่าไหร่ เดี๋ยวมาลองดูเจ้าตัวนี้ว่าเฮ้ย contour แล้ว สีมันเนี่ยสีมันดูเหมือนเข้มใช่ไหมเพื่อนๆแต่พอเวลาแบบปัดจริงมันอาจจะไม่ค่อยเข้มมากก็ได้นะเหมือนเจ้าตัวเนี่ยอายแชโดว์ตัวเนี้ยสีเหมือนเข้มแต่พอเราเอาไปคัดเบ้าตานี่เปรมมี่แบบลงทับหลายรอบเหมือนกันนะกว่าจะให้มันเป็นน้ำตาลเข้มออกมาได้นะคะ อ่ะเดี๋ยวมาดูเจ้า contour สองข้างหน้าไม่เท่ากันแล้วนะคะขออนุญาต contour ให้มันเท่ากันก่อนนะคะตอนนี้ เจ้าสีนี้น่าจะโอเคกว่านะอันนั้นเนี่ยที่อยู่ใน palette มันแบบเบามากเบามากเบามากสีเบามากจริงๆนะคะ อ่ะตึงตลับเขาน่ารักมากเลยนะดูสิ อันนี้น่าจะแบบยี่สิบสามสิบบาทนะเป็นมิไม่แน่ใจ คือแบบเออสีสวยนะคะเนี่ยประมาณนี้เลยประมาณนี้เลยนะคะประมาณนี้เลย สีดื้อเอาล่ะเฮ้ยโฮโฮโฮอย่าดูถูกไปนะคะสีนางชัดมากนะคะเห็นอย่างนี้คือแบบว้า อืมเอาแล้วสุดท้ายแล้วเจ้าตัวไฮไลท์ตัวนี้นะคะ โหโหโหเอาให้พุ่งเอาให้พุ่งเอาให้พุ่ง อืมจมูกดูสั้นเป็นคมเลยนะเอาให้พุ่งนะ อ่ามาเป็นยังไงล่ะพุ่งไหม อ่ะ ทีนี้ ลง ตามแก้มบ้างนะคะ ลงแค่นะคะจุดที่แสงตกกระทบนะคะ งานปากวันนี้นะคะเรามีอยู่สองสีนะคะซึ่งจะเป็นสีแบบสีนี้จะติ่งชมพูมานะคะกับสีนี้ก็คือติ่งแบบส้มแบบส้มๆไปเลยนะ เหมือนส้มอมน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆอ่า นะคะข้างบนก็จะติดติ่งชมพูมาข้างล่างก็จะเป็นส้มๆอมน้ำตาลเลยนะคะเพื่อนๆโอ้ เปรมี่ขออนุญาตทาเป็นสีร่างแล้วกันนะคะวันนี้ เอาให้มันส้มทั้งหน้าไปเลยนะคะ อยากให้สีเบากว่านี้ ได้ เดี๋ยวลอง แปรง ใช้แปรงนี้ดูนะคะแปรงเบลอลิปนะคะปกติจะใช้เบลอกับพวก lip tint นะไม่เคยแบบลองกับลิปครีมนะเพื่อน นี่สีชัดจริงๆยอมยอมเลยนะคะยอมเลยใครแบบ ต้องการสีชัดๆนะคะสีชัดๆปาดทีเดียวรู้เรื่องนะคะรุ่นนี้เลยนะคะ แต่ความติดทนไปไม่ไม่ได้เช็คให้นะ แบบยังไม่ได้ test ให้ว่าแบบ เอ้ย อยู่ติดแมสไหม ข้ามวันจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าด้วยราคาเนี้ย ราคาเนี้ยเพื่อนๆคือเขาทำได้สีสวยขนาดนี้นะคะ แล้วก็สีชัดขนาดนี้เป็นไม่โอเคแล้วนะคะ เรื่องความติดทนนะคะ ก็ ยอมได้นะคะ ยอมได้ ถ้ามันจะแบบ มีหลุดๆบ้างนะ ขนาดลิปแพงๆยังหลุดเลยเพื่อนๆ คือ เอาละเสร็จแล้วฉีดสเปรย์น้ำแร่กันหน่อยนะคะ เอาล่ะเพื่อนๆ ไปใส่หัวมาแล้ว โอเค เรามาสรุปกันดีกว่าสำหรับ Pinkflash วันนี้ที่เปรมี่รีวิวมาแล้วทุกชิ้นนะคะ ขาดมาสคาร่าอีกตัวหนึ่งนะ มาสคาร่าเปรมี่ไม่ได้จัดมานะ แต่เปรมี่บอกเลยว่า ลุคนี้นะคะ ออกไปข้างนอกสวยๆได้แล้วนะคะ ไม่ต้องปัดมาสคาร่าก็ได้นะเพื่อนๆ อ่าเปรมี่วันนี้จะกรีด liner เส้นหนานิดนึงนะคะ เออ จริงๆแบบเสียดายตัว liner เขามากเลยนะเพื่อนๆเนี่ย คือ liner เขานะคะ มันดำสนิทดีจริงๆเลยนะคะ แล้วหัวก็แบบคมเฉี่ยวมากๆนะคะ แต่เพื่อนๆเห็นไหม เพื่อนๆเห็นไหม เออ แล้วเวลาที่มันแบบโดนแบบน้ำตาเราเนี่ย นิดๆอะมันแบบ มันมีหลุดออกมาแบบนี้อ่ะเพื่อนๆ เออ คือ เนี่ย เปมี่อ่ะเช็ดออกไปประมาณรอบนี้น่าจะรอบที่สามแล้วเพื่อนๆ <laughs> คือทาไปตอนแรกใช่ไหม มันโดนน้ำตาเรานิดๆ มันก็จะแบบ มีหลุดๆออกมานะคะ เนี่ยขอบๆอ่ะ เสี่ยวจริงๆเลยว่าแบบมันจะแพนด้าไหมเนี่ย ถ้าเราออกไปใช้ชีวิตข้างนอกซึ่งโดนอากาศร้อนๆ นี่ขนาดอยู่ในห้องแอร์นะเพื่อนๆ อยู่ในห้องแอร์นะ เออ คือแบบเสียดายจริงๆ เพราะว่า ชอบหัวแปรงชอบความดำสนิทของเขามากๆเลยอ่ะ ส่วน eyebrow ของเขานะคะที่เป็นดินสอเขียนคิ้วคือสีสวยเลยนะคะ สีสวยเลย โอเค เขียนง่ายแล้วก็ไม่ได้หักง่ายด้วยนะคะ ลิปสติกสองสีที่เป็นมี่ปัดให้ดูไปแล้วนะคะ เนื้อโอเคเลย คือ คือสีชัดมาก สีชัดมากนะคะ สีชัดมากนะคะ แล้วเป็นมี่อยากให้แบบสีมันอ่อนๆลงก็ใช้แปรงแบบเบลอๆออกมันออกมานิดนึงนะคะ แล้วก็อ่าเจ้าตัว blush on สีนี้นะคะ blush on สีนี้คือ มันน่าจะมีสีให้เลือกเยอะแหละนะคะ แต่เจ้ารุ่นเนี้ย เออ สีมันชัดดีนะคะ เปมี่ลองแล้วนะ แล้วก็แป้ง แป้งนะคะ ถ้าลงรองพื้นแล้วใช้เป็นเซต อีกทีอ่ะ ด้วยแปรงจะดีนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าแบบเปมี่หน้าสดๆนะคะ ที่แบบว่าไม่ได้มีรองพื้นมาก่อนจะใช้แป้งเพียวๆ ก็ใช้เป็นพัฟดีกว่านะคะ เพราะว่าเขาก็จะแบบปกปิดรอยอารยธรรมบนใบหน้าได้ดีกว่าเจ้าตัวแปรงนะคะ เออ ใช้เป็นพัฟเปมี่ชอบมากกว่านะ และโอ้ เจ้า palette ตัวนี้ค่ะ palette ตัวนี้ นะคะ Eye Shadow Blush On Highlight Contour คือครบนะคะ ครบ แต่เจ้า blush on ตัวนี้ไม่รู้สึกว่าสีมันอ่อนนะคะ สีมันอ่อนแล้วก็อย่างเจ้าสีเข้มๆอย่างเงี้ยที่เปมี่เอามาคัดเบ้าตาให้เห็นจากคลิปนะ จริงๆอ่ะเปมี่ปาด สามสี่ ทีนะเราจะให้มันแบบเข้มได้นะคะ เพราะว่าสีเขาแบบว่า เหมือนเหมือนมันไม่ค่อยออกอ่ะ ไม่ค่อยออกความเข้มนะคะ แต่สีอื่นๆคือโอเคนะคะ ตัว glitter ตัวที่เป็น shimmer หรือว่าตัวอย่างสีส้มตัวเนี้ย โอ้โห ปัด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 ไปนะคะ คือสีออกชัดมากๆนะคะ คือมันจะเป็นบางสีนะ อย่างสีเนี้ยสีเข้มใช่ไหม มันก็น่าจะสีชัดใช่ไหม แต่ปรากฏว่าสีเออมันก็ไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะ เพื่อนๆต้องปัดหลายรอบหน่อยนะคะ โดยรวมๆแล้วมีเสน่ห์เหลือเกิน <laughs> เปรมี่จะบอกว่า เฮ้ย เขาให้มาหมดเนี่ยในราคาที่แบบไม่ถึง ไม่ถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะเพื่อนๆ เออ สวยได้ไม่เกิน หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทได้หมดนี่เลยนะคะ ขาดมัสคาร่าอย่างเดียวนะเพื่อนๆ แล้ว ราคานี้นะคะ คุณภาพนะคะ เจ้าตัวแพคเกจจิ้งอะไรที่เขาให้มาคือแบบคุ้มมากๆนะคะ ไม่เกิน หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ลุคนี้คุณออกจากบ้านสวยๆได้เลยนะคะ จบแล้วสำหรับรีวิว Pinkflash วันนี้นะคะ อ้อ อย่าลืมนะคะ เขา ขายอยู่นะคะ ขายอยู่ในไทยเราสามารถสั่งซื้อได้นะคะ Shopee Lazada นะคะ แล้วก็ราคาแต่ละชิ้นซื้อแยกชิ้นนี้ยิ่งไม่แพงเลย เพื่อนๆจะตกใจกับราคาของเขามากนะคะ ไปดู นะคะในเอ่อ Shopee Lazada กันได้นะคะ สำหรับวันนี้เปรมี่จะไปก่อนนะคะ อย่าลืมกด subscribe like and share เอาไว้นะคะ กดติดตามเปรมี่ไว้จะไม่พลาดอัปเดตเครื่องสำอางนะคะ ที่เปรมี่ตั้งใจทำมาให้เพื่อนๆชมกันนะคะ สำหรับวันนี้เปรมี่ไปก่อน บ๊ายบาย